ชายาจอมทัพ จอมทัพที่ สี่สิบสี่ ตอนการพบเจอกันในรอบสองปี เฉิงอ๋องต้าจวิน จิบชาชมการเดินหมากของเด็กชายทั้งสอง ด้วยท่วงท่าเอื่อยเฉื่อย ผิดไปจากผู้เดินหมากตัวน้อยอย่างสิ้นเชิง ซีไห่มองเม็ดหมากสีขาวในมือหยวนอี้ชิง ตาไม่กระพริบ ยิ่งถูกอีกฝ่ายจับจ้อง ยิ่งเพิ่มความกดดันให้กับเด็กชายขึ้นไปอีก หมากกระดานนี้สำคัญต่อพวกเขามาก ซีไห่ต้องการชัยชนะ เพื่อนำความภาคภูมิใจไปโอ้อวดมารดา ส่วนหยวนอี้ชิงก็ต้องการนำชัยชนะไปโอ้อวดบิดาของเขาเช่นกัน เนื่องมาจากแม่ทัพปราบทักษิณและแม่ทัพน้อยได้ติดตามส่งเสด็จไทจือต้าหยงเจียกลับถึงเมืองหลวงในวันนี้ น้องอี้ชิง เจ้าจะลงตรงที่ใด ข้าก็สามารถปิดทางของเจ้าได้หมด พี่ซีไห่ ดูท่านจะมั่นใจในฝีมือของตนเองเสียเหลือเกิน หยวนอี้ชิงในวัยห้าปี มองเด็กชายอายุมากกว่าด้วยโดยไม่มีท่าทีว่าจะยอมแพ้ ซีไห่ในวัยเจ็ดปี ฉีกยิ้มกว้าง เท้าคางรอคอยการวางหมากของอีกฝ่ายอย่างใจจดใจจ่อ ตามที่ท่านพ่อได้สั่งสอน วิธีนับญาติทางฝั่งท่านแม่นั้น หยวนอี้ชิงนับเป็นญาติผู้น้องที่ใกล้ชิดสนิทสนม เพราะบิดาของเขาเป็นพี่ชายของท่านแม่ ย่อมถือว่าเป็นท่านลุงของเขาด้วย ท่านแม่เคยกล่าวว่า เมื่อลงทุนสิ่งใดแล้วต้องได้กำไร ข้าลงแรงไปถึงเพียงนี้แล้ว คงยอมให้น้องอี้ชิงได้ชัยชนะไปไม่ได้ ท่านอาเมิ่งมีนิสัยเช่นนี้ด้วยหรือ หยวนอี้ชิงวางหมากขาวลงบนตำแหน่งที่ได้ไตร่ตรองมาอย่างถี่ถ้วน ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองซีไห่ กล่าวถึงท่านอาเมิ่งในด้านที่ตนไม่รู้จัก เมื่อสองปีก่อนน้องอี้ชิงยังเล็ก คงยังไม่รู้เรื่องนัก ซีไห่กวาดตามองกระดานหมากอยู่สองรอบ จึงวางเม็ดหมากสีดำลงไป พร้อมกับชัยชนะมาได้ในที่สุด น้องอี้ชิง ชัยชนะในตานี้ ข้าขอก็แล้วกันนะ หยวนอี้ชิงยู่ปาก คอตกด้วยความเสียดาย ไม่ถึงครึ่งก้านธูป สีหน้าก็กลับมาร่าเริงดังเดิม พลางหันเหความสนใจมาที่ญาติผู้พี่ พี่ซีไห่ ถึงข้ายังเด็กนัก แต่สิ่งที่ข้าไม่เคยลืมก็คือ ไม่ควรปล่อยให้ท่านอาเมิ่งออกเรือน เพราะการออกเรือนคือการเปิดทางให้ท่านอาเมิงทุบตีบุรุษได้สะดวกมือ ซีไห่อ้าปากค้างหลังจากได้ยินถ้อยคำของหยวนอี้ชิงเขาลอบชำเลืองมองท่านพ่อซึ่งนั่งเอกเขนกอยู่บนเก้าอี้โยกครู่หนึ่งหลังจากใคร่ครวญก็พลันเข้าใจความหมายที่ญาติผู้น้องกล่าวขึ้นมาทันที มิน่าเล่า ท่านแม่ถึงได้ทุบตีท่านพ่ออยู่บ่อยครั้งโดยที่ท่านพ่อไม่มีหนทางจะตอบโต้ ท่านพ่อขอรับท่านพ่อโดนท่านแม่ทุบตีปานนั้นแต่กลับไม่เป็นอันใดได้อย่างไรขอรับ เฉิงอ๋องต้าจวินขยิบตาให้บุตรชายก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบเรื่อยในใต้หล้านี้จะหาผู้ใดรับมือกับท่านแม่ของเจ้าได้นั้นไม่มีอีกแล้วสีไห่ สีไห่พยักหน้างึกงึกเห็นด้วยกับบิดาเช่นนั้นท่านลุงก็คงถูกท่านป้าทุบตีอยู่บ่อยครั้ง ท่านแม่ไม่ได้ทุบตีท่านพ่อแม้แต่น้อยมีแต่ตกกลางคืนท่านพ่อมักจะอุ้มท่านแม่เข้าห้องนอนและบอกว่า มีบางสิ่งที่ต้องทำข้าจึงถูกส่งไปนอนกับท่านอาเมิ่งอยู่บ่อยๆ ซีไห่เห็นว่าตนเองโชคดีกว่าญาติผู้น้องอยู่หลายส่วนตกกลางคืนได้นอนกับบิดามารดา มีระยะหลังที่เริ่มโตขึ้นท่านพ่อจึงให้แยกห้องนอนออกมาซีไห่เอื้อมมือลูบหัวหยวนอี้ชิงด้วยความเห็นใจน้องอี้ชิงยังเด็กอยู่แท้ๆท่านพ่อกับท่านแม่ของเจ้าช่างมีธุระรัดตัวยิ่งนัก น้องอี้ชิงช่างน่าเห็นใจท่านพ่อบอกว่าที่ทำเช่นนี้ข้าจะได้มีน้องมาคอยเล่นด้วย ซีไห่หันขวับไปมองบิดาสายตาเปล่งประกายเขาก็อยากมีน้องเช่นกันหากมีน้องชายคงจะได้เล่นสนุกกันหรือมีน้องสาวก็คงจะงดงามเหมือนกับท่านแม่ ท่านพ่อขอรับข้าก็อยากมีน้องบ้าง อ๋องหนุ่มสำลักน้ำชากระอักกระไออยู่ครู่ใหญ่ก่อนจะกระแอมด้วยท่วงท่าสง่างามเรื่องนี้เอาไว้ท่านแม่กลับมาเจ้าค่อยขอเรื่องนี้กับท่านแม่เองเป็นอย่างไร ขอรับ ข้าเดินหมากชนะตานี้ท่านแม่ต้องตอบรับคำขอของข้าแน่ อืมอย่าลืมบอกด้วยเล่าว่าท่านพ่อเป็นผู้สอนขอรับน้องอี้ชิงเจ้าจะกลับจวนเมื่อไหร่ หยวนอี้ชิงเคี้ยวขนมเต็มปากด้วยความอร็ดอร่อย สองแก้มยุ้ยขยับต่อเนื่องพลางจิบชาไปอีกจิบหนึ่งประเดี๋ยวก็จะกลับแล้ววันนี้ข้าจะรีบกลับจวนไปรอท่านพ่อท่านพ่อขอรับข้าอยู่รอท่านแม่ได้หรือไม่ขอรับ หากเจ้าเป็นผู้เขียนจดหมายบอกท่านแม่ต้องมาหาเจ้าอย่างแน่นอนเฉิงอ๋อง ละเลียดจิบชาไปอึกหนึ่งดวงตาคมกริบทอแววเจ้าเล่ห์พาดผ่านไปอย่างรวดเร็วก่อนจะกลับสู่ความว่างเปล่าอีกครั้ง กองทัพ เคลื่อนพลถึงนอกกำแพงเมืองหลวงช่วงค่ำ ต้าเจี้ยนหัวฮ่องเต้ทรงมีรับสั่งให้ไต้จือต้าหยงเจียหยวนหยูเหวินและหยวนเมิ่งซือเข้าเฝ้าโดยทันทีเมื่อมาถึงภายในท้องพระโรง กว้างใหญ่ต่างเต็มไปด้วยขุนนางทุกลำดับชั้น ยืนรอรับเสด็จอยู่ก่อนแล้ว เบื้องหน้าโอรสสวรรค์บนบัลลังก์มังกรสีทองไทจือต้าหยงเจียคุกเข่าลงประสานมือทำความเคารพโดยมีหยวนหยูเหวินและหยวนเมิ่งซือคุกเข่าอยู่ด้านหลัง ถวายพระพรฝ่าบาท ขอพระองค์ทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี ไทจือต้าหยงเจีย กล่าวถวายรายงานให้ต้าเจี้ยนหัวฮ่องเต้รับทราบถึงสถานการณ์บ้านเมืองในเขตชายแดนอย่างละเอียดระหว่างนั้นแม่ทัพน้อยก็สอดส่องสายตาไปรอบบริเวณมองหาอ๋องหนุ่มผู้ลักลอบส่งจดหมายถึงนางแต่กลับไม่เห็นแม้เงาเฉิงอ๋องถือว่ามีบทบาทในด้านการเมืองเป็นบุคคลสำคัญของราชสำนักแล้วเหตุใด ถึงได้ลอยชายแล้วแต่อารมณ์ตนเช่นนี้เล่าคิดอยากจะเข้าร่วมประชุมหรือไม่มาก็ได้เพราะถือว่าเป็นโอรสองค์โปรดของฝ่าบาทอย่างนั้นหรือ จนรู้สึกขอบใจที่พวกเจ้าทุ่มเทแรงกายแรงใจฟื้นฟูชายแดนใต้ให้กลับมาสงบร่มเย็นอีกครั้ง ขอพระทัยพะยะค่ะฝ่าบาทขอพระทัยเพคะฝ่าบาทไทจือครั้งนี้เจ้าทำได้ดีมากขอพระทัยพะยะค่ะเสด็จพ่อหยวนเมิ่งซือแทบไม่ได้รับฟังว่าฮ่องเต้ ทรงตรัสชมเชยว่าอย่างไรหางตาชำเลืองเห็นซ่งโปเปียวและหลัวอีเซิงในชุดขุนนางชั้นสูงพลัน อารมณ์ยิ่งขุ่นมัวขึ้นเมื่อนึกถึงตอนตลอดมาท่าทีของขุนนางทั้งสองที่มีต่อสกุลนางล้วนเป็นเพียงการกระทำเสแสร้งฉากหนึ่งเท่านั้น เมื่อมารู้สึกตัวอีกทีต้านเจียนหัวฮ่องเต้ทรงมีรับสั่งให้นางและหยวนอยู่เหวินรั้งอยู่ก่อนแม่ทัพน้อยปลายตามองเหล่าขุนนางทยอยออกจากห้องพระโรงเป็นอันเรียบร้อยก่อนจะสะดุ้งน้อยๆกับฝ่ามือของไทจือต้าหยงเจียที่แตะลงบนต้นแขนซื่อเอ๋อได้ใช้เวลาร่วมกับเจ้าที่ชายแดนเปิ่นไทจือรู้สึกว่าเราทั้งสองช่างเข้ากันได้ดีไว้เปิ่นไทจือจะหาเวลาร่วมจิบชากับเจ้าอีกหวังว่าซื่อเอ๋อจะตอบรับคำเชิญ ลูกทูลลาเสด็จพ่อพะยะค่ะ เข้ากันได้บ้าบออะไร ซือเจ๊เพ่นหนีตั้งหลายรอบยังไม่รู้สึกตัวอีกหรือ ต้าเจี้ยนหัวฮ่องเต้ทรงโบกพระหัตถ์อนุญาตทรงต้องการมีพระราชปฏิสันถาน เป็นการส่วนพระองค์กับสองแม่ทัพสกุลหยวนน้อมส่งไทจือเพคะ น้อมส่งไทจือพะยะค่ะ หยวนเมิ่งซือก้มหน้ากรอกดวงตาไปมาไม่ทราบว่าไทจือเป็นบุรุษประเภทหน้าหนาเกินเยียวยาหรือเอาแต่ใจจนไม่รู้สึกว่าสตรีเขารังเกียจเจินมีเรื่องอยากถามคุณหนูหยวนสักเรื่องหนึ่งแม่ทัพน้อยเงยหน้าสบพระเนตรคมกริบทรงอำนาจในใจนึกหวั่นมากกว่าผู้ใดในสถานที่นั้นการที่ต้าเจี้ยนหัวฮ่องเต้รับสั่งเรียกนางด้วยสรรพนามแตกต่างไปจากครั้งอื่นๆยิ่งสร้างความระทึก ไม่น่าไว้ใจเอาซะเลย ว่าพญามังกรเบื้องหน้าพระองค์นี้ทรงมีพระประสงค์สิ่งใดกับนางกันแน่ เพคะฝ่าบาทหยวนเมิ่งซือเจ้ามีความคิดเห็นเช่นไรต่อโอรสของเจิ้นหยวนหยูเหวินนิ่งฟังคำถามจากโอรสสวรรค์ด้วยสีหน้ากระอักกระอ่วนใจไม่น้อยเป็นกังวลแทนน้องสาวไปแล้วถึงสามส่วนขอประทานอภัยเพคะ หม่อมฉันไม่เข้าใจในสิ่งที่พระองค์ตรัสถามเพคะ ฮ่าฮ่าฮ่าหยวนเมิ่งซือเจ้าอย่าได้ทำสีหน้าคร่ำเคร่งถึงเพียงนั้นเลย เจิ้นเพียงอยากรู้เท่านั้นว่าเจ้ามีความคิดเห็นเช่นไรต่อโอรสทั้งสองของเจิ้น ทั้งสองหรือเพคะ แม่ทัพน้อยเอ่ยถามผู้นั่งอยู่บนบัลลังก์มังกรด้วยความฉงนในใต้หล้านี้บุรุษที่ชื่นชอบทำชื่อเสียงของนางเสียหายมีเพียงเฉิงอ๋องต้าจวินและ ไทจือต้าหยงเจียเท่านั้นนอกเหนือจากนี้เกรงว่า คงไม่มีผู้ใดขวัญกล้าเทียมฟ้าพาตนเองเดินข้ามประตูผีเป็นแน่หยวนเมิ่งซือเจ้านั้นถึงวัยอันสมควรที่จะออกเรือนได้แล้วเจิ้นจึงอยากจะรู้ความคิดที่เจ้ามีต่อโอรสทั้งสองของเจิ้นระหว่างไทจือต้าหยงเจียเจ้าคิดว่าโอรสองค์นี้ของเจิ้นเป็นอย่างไร ในตาหงหลุบลงหลบพระเนตรคมกริบทรงอำนาจคู่นั้นพลางทบทวนคำถามที่ได้รับมา นางไม่มีหนทางหลีกเลี่ยงเลยใช่หรือไม่ ไทจือ ทรงมีพระปรีชาสามารถยิ่งนักเพคะ ภายภาคหน้าจะต้องเป็นนักปกครองที่ดีนำพาบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรือง ตามรอยของพระองค์อย่างแน่นอนเพคะฝ่าบาท เรื่องนั้นเจิ้นรู้ เจิ้นกำลังถามคุณหนูหยวนในด้านของสตรีผู้หนึ่งว่ามีความคิดเห็นเช่นไร คำถามนี้ราวกับค้อนหนักทุบลงกลางหัวก็ไม่ปาน นี่มันคำถามประเภทใดกัน ข้อแนะนำสำหรับการหาคู่หรือ ทรงเป็นบุรุษที่มีความมุ่งมั่น วงเล็บทะเยอทะยานสูง มีความรับผิดชอบ เอาใจใส่ต่อผู้อื่น วงเล็บเกาะแกะจนน่ารำคาญ มีน้ำพระทัยกว้างขวาง วงเล็บ เฉพาะกับหญิงงาม สตรีใดได้แต่งเข้าวังไทจือ จะต้องเป็นสตรีที่โชคดีมากเพคะ อย่างนั้นหรือ แล้วเฉิงอ๋อง เจ้ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับโอรสองค์นี้ของเจิ้นว่าอย่างไรบ้าง ทูลฝ่าบาท แม้ในจักรวรรดิเฉินอัน ต่างกล่าวขานว่าเฉิงอ๋องเป็นก้อนน้ำแข็งพันปี ถือเพศพรหมจรรย์ แต่แท้จริงแล้วหาได้เป็นเช่นนั้นเพคะ การกระทำถึงจะเย็นชาไม่ใส่ใจผู้อื่นไปบ้าง แต่แท้จริงแล้วเป็นบุรุษที่อ่อนโยนมากเพคะ เท่านี้หรือ เพคะ สื่อเจ๊ ไม่ควรลบหลู่หน้าน้ำแข็งต่อหน้าพระบิดาของเขา ทว่าพูดกันตามตรงแบบไม่สร้างภาพแล้วล่ะก็ นับว่าไม่เลวร้าย รสนิยมจัดอยู่ในเกณฑ์ยอดเยี่ยม ไม่บ้าสะสมหญิงงามเต็มวัง โดยรวมถือว่าหน้าน้ำแข็งเป็นบุรุษที่ดีผู้หนึ่ง หากเจิ้นให้เลือกระหว่างโอรสทั้งสอง เจ้าจะเลือกผู้ใด เห็นอยู่ตำตาว่าหน้าน้ำแข็งดีกว่าไทจือบ้ากามเป็นไหนๆ อย่างน้อยเรื่องผลาญสมบัติก็ไม่ต้องแบ่งให้สตรีใด เพราะวังเฉิงอ๋องร้างหญิงงามมาตั้งนานแล้ว หม่อมฉันฐานะต่ำต้อยมิบังอาจใฝ่สูงเพคะ เจิ้นเข้าใจดี จะให้สตรีกล่าวเรื่องน่าอายเช่นนี้ออกมาได้อย่างไร เอาเถิด เจิ้นมีเรื่องอยากถามพวกเจ้าเท่านี้ กระหม่อมทูลลาพะยะค่ะ กระหม่อมทูลลาเพคะ ตลอดทางเดินออกจากเขตพระราชฐาน หยวนเมิ่งซือ จมลงสู่ภวังค์ความคิดของตนอย่างสมบูรณ์ หยวนหยูเหวินเองก็เช่นกัน แต่ไหนแต่ไรมา น้องสาวเขามักถือความคิดตนเองเป็นใหญ่ ไม่เคยมีผู้ใดสามารถบังคับนางได้ ครานี้เห็นทีปัญหาใหญ่หลวงเกินกว่าที่เขาจะรับมือไหว ท่านแม่ทัพน้อย มีสารฝากถึงท่านขอรับ หยวนเมิ่งซือรับม้วนกระดาษชิ้นเล็กมาด้วยความมึนงง ก่อนจะไล่ขึ้นมองใบหน้ายิ้มแย้มของเว่ยอวินอิน หมอหลวงหนุ่ม ซึ่งเคยเจอกันเมื่อครั้งพระสนมหลี่ ถูกลอบวางยาพิษ ท่านหมอเว่ย ท่านเปลี่ยนจากหมอหลวงมาเป็นคนเดินสารแล้วหรือ คารวะ ท่านแม่ทัพ คารวะ ท่านแม่ทัพน้อยขอรับ ข้าเพียงเป็นผู้รับฝากมาเท่านั้นขอรับ หยวนหยูเหวินเลิกคิ้วด้วยความแปลกใจ สารสำคัญประเภทใด ถึงต้องส่งมาทางเว่ยอวินอินหากไม่มีสิ่งใดแล้วข้าขอตัวก่อนขอรับ ขอบคุณท่านมากท่านหมอเว่ยแม่ทัพน้อยแอบอ่านเนื้อหาในสารแล้วยัดเก็บในแขนเสื้อทันทีโดยไม่รอให้พี่ชายได้อ่านจนรู้ความจริงที่นางปิดบังไว้ เราสองพี่น้องไม่เคยมีเรื่องใดปิดบังกันไม่ใช่หรือซือเอ๋อ หยวนหยูเหวินกอดอกเค้นความจริงจากน้องสาวด้วยสีหน้าจริงจังอยู่หลายส่วน แม่ทัพน้อยส่ายหน้าพรืด ฉวยจังหวะที่ฐานยามจูงม้ามา กระโดดขึ้นขี่อย่างรวดเร็ว มีความลับอันใดเจ้าคะ ไม่มีข้าแค่เอ่อมีสิ่งที่ต้องทำก่อนกลับจวนเท่านั้น พี่ใหญ่กลับไปก่อนได้เลยไม่ต้องเป็นห่วงข้านะเจ้าคะ หยวนอยู่เหวินหน้าเหวอ ยกมือค้างกลางอากาศโดยไม่ได้เปล่งเสียงใดออกมาเขาชักมือกลับ พลางเกาท้ายทอยอย่างเก้อ ก่อนจะเหลียวมองเส้นทางที่น้องสาวควบม้าออกไปอีกครั้ง เส้นทางนี้ตรงไปสู่วังเฉิงอ๋องไม่ใช่หรือ แม่ทัพน้อยโยนความกังวลทิ้งไว้เบื้องหลัง มุ่งตรงสู่วังเฉิงอ๋องด้วยความรู้สึกประหม่า นางไม่ได้เจอซีไห่ถึงสองปีไม่รู้ว่าเติบโตขึ้นเพียงใด สารที่ได้รับจากเว่ยอวินอินคือจดหมายออดอ้อนจากบุตรชายนางจึงไม่รีรอ ที่จะมาหาเด็กชายตัวน้อยของตน ยอดอาชาศึกชะลอฝีเท้าหยุดลงหน้าวังเฉิงอ๋องพื้นที่ขนาดใหญ่เช่นนี้หาใช่เฉิงอ๋องต้าจวินผู้ใดเล่าจะกล้าก่อสร้างสถานที่อลังการหรูหราโดยไม่ห่วงทุนทรัพย์ในกระเป๋ามือเรียวลูบไล้บานประตูด้วยแววตาพราวระยับพลางปาดน้ำลายเก็บอาการไม่ให้เกินพอดี ประตูวังเฉิงอ๋องไม่ว่าเห็นกี่หนกี่ทีก็ไม่ชินสักทีช่างล่อตาล่อใจซือเจ๊ยิ่งนัก งัดเลยดีหรือไม่ หยวนเมิ่งซือประเมินความสูงกำแพงสองฟากข้างของประตูวังอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะทุบกำปั้นใส่ฝ่ามือกำแพงเพียงเท่านี้ไม่ยากเกินความสามารถของนางที่จะปีนข้ามไปหรอกตัดสินใจได้แล้ว นางกางขาออกเล็กน้อยย่อเข่าเตรียมตัวแล้วกระโดดสุดตัวเกาะริมขอบกระเบื้องโหนตัวอยู่กลางอากาศกำลังเล็งจังหวะเหวี่ยงขาขึ้นไปประตูวังกลับเปิดออกมาพร้อมกับบุรุษสูงศักดิ์ผู้เป็นเจ้าของวังและลี่เต๋อองครักษ์คนสนิททั้งสามนิ่งชะงักหกตาสบประสานกระพริบตาปริบปริบมองกันเจ้ามองข้าข้ามองเจ้าลี่เต๋อยืนค้างอยู่ครู่ใหญ่ไม่นึกว่าจะมาเจอเหตุการณ์พิลึกพิลั่นเช่นนี้แม่ทัพน้อยเม้มริมฝีปากแน่นพลางเบือนหน้าหลบสายตาทั้งที่ตนเองยังห้อยต่องแต่งอยู่ข้างกำแพง เสี่ยวซือ เจ้าซุกซนอีกแล้ว เฉิงอ๋องต้าจวิน เอ่ยคลี่คลายสถานการณ์อันประดักประเดิดด้วยความว่องไว เขาก้าวไปรับคนตัวเล็กลงมาจากข้างกำแพง ช่วยกอบกู้หนังหน้าของนางเอาไว้ได้ทันท่วงที ข้าไม่ได้ซุกซน ท่านอย่ามากล่าวหากันนะ อ๋องหนุ่มอมยิ้มบางเบา มือใหญ่ฉวยมือน้อยมากอบกุม อย่างถือวิสาสะ ดวงตาคมกริบ สีรัติการกวาดมองใบหน้างามล้ำ ของสตรีที่ตนไม่ได้พบนานนับปี หยวนเมิ่งซือ เมื่อถูกบุรุษสูงศักดิ์จ้องไม่วางตา ยิ่งรู้สึกวางตัวไม่ถูก ภาพของนางสะท้อนอยู่ในดวงตาทรงเสน่ห์คู่นั้น ยิ่งสร้างความประหม่าให้กับนาง จนน่าหงุดหงิดใจ ท่านจะมองข้าอีกนานหรือไม่ ข้างนอกอากาศมันหนาวนะ แม่ทัพน้อย เบี่ยงประเด็น ถึงเวลานี้เมืองหลวงจะยังอยู่ในฤดูหนาว แต่ก็ไม่หนาวเหน็บจนหิมะตกหนัก เท่าที่เมืองจิงไห่ แค่นี้ถือว่าเป็นกระไรได้สำหรับนาง อ๋องหนุ่มฉุดมือคนตัวเล็ก เดินเข้าไปด้านใน เขายังคงไม่ละสายตาไปที่ใด กลับทำเพียงเลิกคิ้ว แล้วเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงยียวน เปิ่นหวาง มองไม่ได้หรือ ในตาหงถลึงขึ้น พร้อมกับฟาดทุบต้นแขนบุรุษสูงศักดิ์ไปหนึ่งฝ่ามือ ลี่เต๋อติดตามคนทั้งคู่อยู่ด้านหลัง ในใจนึกสงสัยอยู่เงียบๆ ท่านอ๋องรู้ว่ากล่าวออกไปก็ต้องถูกแม่ทัพทำร้าย พระวรกาย เหตุใดยังกล่าวออกไปอีก ท่านอ๋อง วันใด ไม่ถูกข้าบันดาลโทสะใส่ วันนั้นท่านจะนอนไม่หลับหรือ ไม่ผิด เปิ่นหวางนอนไม่หลับสักคืน คิดถึงเปิ่นหวางบ้างหรือไม่ หยวนเมิ่งซือ หันขวับถลึงตาใส่อ๋องหนุ่มอีกครั้ง นางปลายตามองไปทางด้านหลัง ลี่เต๋อหันหน้าชมทิวทัศน์ แซงไม่รับรู้ว่าเจ้านายทั้งสองพูดคุยสิ่งใดกันอยู่ ท่าน นี่ท่านไร้ยางอายถึงเพียงนี้เชียวหรือ นางกระซิบลอดไรฟัน ก่อนจะเอื้อมมือบิดเนื้อข้างเอวเฉิงอ๋องต้าจวิน เปิ่นหวางคิดถึงเจ้า แล้วเจ้าไม่คิดถึงเปิ่นหวางหรือ ท่านนี่มัน หน้าไม่อายเกินไปแล้ว เปิ่นหวางกล่าวว่าคิดถึงเจ้า มีสิ่งใดน่าอาย หรือที่ไม่กล้าบอกเปิ่นหวาง เป็นเพราะเจ้าอายอย่างนั้นหรือ ข้าไม่ได้อาย แต่หนังหน้าท่านมันหนาเกินเยียวยาต่างหากเล่า ถึงได้ไม่รู้สึก กล่าวมาเถิด ไม่มีผู้ใดอยู่แถวนี้แล้ว หยวนเมิ่งซือกรอกตากับความหน้าด้านของอ๋องหนุ่ม ไม่มีผู้ใดบ้านปู่ท่านสิ ลี่เต๋อยืนทนโทษเป็นเสากระโดงเรือเช่นนี้ ยังจะบอกว่าไม่มีผู้ใดอยู่อีก นางสะบัดหน้าเร่งฝีเท้า เดินนำ ไม่สนใจเฉิงอ๋องว่ากำลังแสดงสีหน้าอย่างไร เสี่ยวซือรู้ทางแล้วหรือว่าซีไห่อยู่ที่ใด แม่ทัพน้อยชะงักฝีเท้าแล้วเดินปึงปังกลับมา ท่านก็นำทางไปสิ เฉิงอ๋องต้าจวิน กลั้นหัวเราะกับท่าทางของนางมารน้อย เขาคว้าข้อมือคนตัวเล็กไว้อีกครั้งหนึ่ง ก่อนจะจับจูงพาเดินไปหาซีไห่ ซีไห่หลับแล้วหรือ เขารอเจ้าตั้งแต่ช่วงค่ำคงเผลอหลับไปแล้วอ๋องหนุ่มแง้มเปิดบานประตูเข้าไปพบว่าเด็กชายฟุบหลับอยู่บนเตียงทั้งที่ในมือยังถือกระดาษม้วนหนึ่งไม่ยอมปล่อยหยวนเมิ่งซือลูบเรือนผมบุตรชายด้วยความเอ็นดูนางถอดรองเท้าและจัดท่านอนให้ซีไห่เสียใหม่ เด็กชายจะได้นอนสบายมากขึ้นมือเรียวสะบัดผ้าห่มคลุมตั้งแต่ปลายเท้าจนถึงคอก่อนจะหย่อนตัวนั่งลงข้างเตียง ท่านแม่ขอโทษเจ้าที่ต้องปล่อยให้เจ้าต้องรอนาน วันพรุ่งนี้ ท่านแม่จะพาเจ้าไปเที่ยวเล่นทั้งวันเลยพรุ่งนี้เปิ่นหวางจะพาซีไห่ไปรับเจ้าที่จวนแม่ทัพน้อยพยักหน้ารับคำนางลุกขึ้นยืนดับเทียนบนหัวเตียงลงแต่กลับไม่ยอมขยับออกห่างจากบุตรชาย สองปีช่างเป็นเวลาที่นานนักสำหรับการไม่ได้พบเจอผู้คนที่นางคิดถึงข้าต้องกลับแล้วท่านพ่อท่านแม่กำลังรอข้าอยู่เฉิงอ๋องต้าจวินรวบคนตัวเล็กจากทางด้านหลังพลางวางคางเกยบนบ่าน้อยๆของหญิงสาวแม้อีกฝ่ายจะขัดขืน เขาก็ไม่ยอมปล่อยให้นางเป็นอิสระได้โดยง่าย ท่านจะกินเต้าหู้ข้าอีกนานหรือไม่ปล่อยนะ เสี่ยวซือเจ้าพูดเสียงดังไปแล้วประเดี๋ยวซีไห่ก็ตื่นมารอก หยวนเมิ่งซือหยิกต้นแขนบุรุษสูงศักดิ์ไม่หยุด แต่เฉิงอ๋องหรือจะสะดุ้งสะเทือนเสี่ยวซือยังไม่ตอบเปิ่นหวางตอบอันใดนางลดเสียงกล่าววาจาแทบจะกลายเป็นกระซิบ คิดถึงเปิ่นหวางหรือไม่ แม่ทัพน้อย ถอนหายใจเฮือกใหญ่พลิกกายหันกลับไปประจันหน้า สองมือเรียวเปลี่ยนจากกระหน่ำหยิก เป็นโอบไล้ขึ้นโอบรอบคอหนาคิดสิคิดว่าจะสังหารท่านด้วยวิธีใดดีหากท่านยังไม่ยอมปล่อยมือจากเอวข้าอ๋องหนุ่มยกมือขึ้นอย่างยอมจำนนปล่อยคนตัวเล็กเป็นอิสระหยวนเมิ่งซือสะบัดหน้าเร่งฝีเท้าออกจากห้องบุตรชาย เกิดหน้าน้ำแข็งหน้ามืดจับนางลากขึ้นเตียงแล้วก็หายนะจะมาเยือนอันที่จริงยังติดว่านาง ต้องรับผิดชอบพรหมจรรย์ของเขาอยู่แต่ยังทำใจไม่ได้เสี่ยวซือเจ้ายังไม่ตอบเปิ่นหวางเจ้าคิดถึงเปิ่นหวางหรือไม่หยวนเมิ่งซือครั้นจะใส่ใจนางรีบออกจากวังเฉิงอ๋องแล้วควบม้าคู่ใจกลับจวนอย่างไม่คิดจะเหลียวหลัง เฉิงอ๋องแย้มยิ้มมองตามคนตัวเล็ก วิ่งหนีราวกับกระต่ายป่า หนังหน้าไม่สำคัญอีกต่อไป หากเขาต้องการ นางมารน้อยมาอยู่ข้างกาย ท่านอ๋อง สารจากวังหลวงพะยะค่ะ ดวงตาคมกริบ กวาดผ่านตัวอักษรด้วยสีหน้าราบเรียบ แตกต่างจากเมื่อครู่โดยสิ้นเชิง เสี่ยวซือ เปิ่นหวางคงต้องใช้ไม้แข็งกับนางแล้วกระมัง จบตอนค่ะ ติดตามตอนต่อไปกันได้นะคะ ไม่นานเกินรอค่ะ สวัสดีค่ะ